สรุปผลงานของเราครับ กำลังจับเขียดมวนๆเองพี่น้อง ฝนมาไล
ฝนไหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้พอกันกลางคืนอีกแล้วครับ พาพี่น้องมา รอวังเขียด
หาไก่เขียดเนาะจ้ะเนาะ
ฝน ฝนตก ก็บ่แห้งปานใดดอกครับ ลุ่นไปน้ำกันครับ ว่าจะเห็นหรือบ่ แต่ก็พอซุ่มๆอยู่ครับ รู้สึกว่าสิแคะนะครับ ถือขนใหม่ บ่อยู่ซ้ำ
ดุดบน ที่มัน
ถือขนใหม่แล้ว
เพิด
เพิดทั้งเพิดทั้งแคะ บ่เห็นโตเลยครับ เห็นตาอยู่ไกลจ้องไฟไว้
โดดดงโดด
ตัวแรกที่อยู่เห็นโตครับ
มับ
เร็วครับเลยครับ
มับ ตุผู
รุดดีครับเลยครับ ถือคนไม่แคะคักเลยครับ ฝนคนกับบ่แห้งเพราะปันใด ตกแห้งกว่านี้เพิ่นสิจับง่ายอยู่ครับ ฝนมาพ่อกระเทิน แต่ก็ยังถือว่าเขียดออกอยู่ครับ แนมสนในท่าน อุ้ยแม่งามๆนะตัวนี้ เพิ่นบ่เคยอยู่หม้องเก่าครับ หลายแต่หายสน ลงมาหม้องเพิ่นไทยแล้วใครแน่ ยามหาโตง่าย ถึงสิเต้นก็ยังเห็นจุด เพิ่นอยู่ บ่คืองานมีเฟื่อง เห็นตาเพิ่นแล้วพอดี หมุนดากมาใส่ทั้งคนเต้นนี้เลยครับ ได้กับหายพอๆกันแล้วตั้งแต่เห็นมาครับ เห็นแน่อยู่ได้เครื่องตัวเครื่อง ตกขี้ไถบ่พอเปียงหย่อนหรอกครับ มับเข้าให้ แม่งามๆเลยแม่นี่
เนาะ อึ๊บ งามคัก
เลยดี มีแต่ตาเขียด ตกแห้งกว่านี้เพิ่นก็สิออกหลายอยู่ครับ
จับเขียดมาโผล่อึง
ตกบ่แห้งปานใดเพิ่นก็ออกเนาะครับอึ่งยาง
เนาะ
มาเพิ่นสิอยู่น้ำหุ่มไม้หุ่มบกเนาะครับ ตัวนี้บ่บ่บ่แม่นอึ่งโค้งในน้ำเด้อครับ
อึงโคก
ลงจากต้นไม้ โกนไม้ครับ อยู่ใกล้กันเต้นหายแล้วตัวนึงครับ โอ้โหหลุดมือจ้อย ตัวงามๆเลยครับ ฝนตกแห้งดินเปียกสิจับมวนกว่านี้เด้อครับ นี่เปียกแค่เฟื่อง <laughs> ดินบ่ทันเปียกอยู่ แม่งามๆตรงๆอีกแล้ว ตัวนึงกันหน้าเป็นไทยก็สิเห็นง่ายกว่าครับ
เป็นเนาะ
อันนี้ก็เจ้าวันปอเทืองเนาะครับเก็บปอเทืองแล้วเพิ่นก็ไถ อย่าจับไปทั้ง พออึ้งอยู่แล้วครับ
อืม
ได้สามตัวแล้วครับอึ้ง เวลาเพิ่นเต้นต้องนำสนเพิ่นให้เห็น จับจุดเพิ่นหน่อย เพิ่นตกขี้ไถยังขาวๆอยู่ครับ เปียกบ่แห้งซ้ำ คุบเลยคุบเลย มับ อ๋อนี่สองตัว หมานพอปนแล้วครับ ได้แกงแล้วบ่ปนแล้วคุณน่ะ
หลายแล้ว
หมานแล้วครับ อุ้ยตัวตรงๆเลยครับ หยาดยางใส่อีกแล้วครับ คุบเลยมับอืม หลายแต่เพิ่นเต้นหายเนาะครับ เพิ่นบ่เต้นหายนี่อู้สุดยอดครับ บ่ทันซ้ำ สำคัญเห็นเต้นบัดเดียวหาย อุ้ยตัวนี้งามๆตรงๆเลยครับ ตัวนี้งามมากเลยครับ แม่ตรงตรง ตัวนี้นั่งในคันหน้าครับ เห็นง่ายอยู่แต่ยางยาก ในก่อนขี้ไทยครับ คนไทยแต่หัวปีน้ำก่อนขี้ไทยเป็นแข็ง เห็นแล้วมุนตัวนี้บักแมคโครเลยหันขางใส่ หมดเต้นหายก็พอได้จับเล่นอยู่ ตรงๆเลยครับอู้ยัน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  สำคัญเพิ่นเห็นแสงไฟเฮาแล้วเพิ่นเปลี่ยนทิศทางครับ นางในงานหน้าเธอเลยโอ้ในคันแท่หน้าเธอเลยหลุดมือจอยไปจอยไปจอยไปจอย จะไปไหนรอด สิไปอำเภอบ่ ดีๆครับเลย แม่นี่งามๆครับ แม่นี่งามๆเลยครับหนังเท่ๆครับ แม่นี่ งามอีกแล้วแม่ตรงๆอีกแล้วนี่ อยากงานใส่อีก
เก็บบักใหญ่เลยจ้ะ
เลย
อัพ
แม่เอบอีกแล้วครับ สรุปผลงานของเราครับ กำลังจับเขียดมุนมวนเองพี่น้อง ฝนมาไล่
ฝนไหล
ฝ่ามาเหือน เทิงฟ้าห้องเทิงฝนเหลื่อม <laughs> เทิงฟ้าห้องเทิงฝนเหลื่อมเพิ่นนะ <laughs> เทิงห้องเทิงเหลื่อมฟ้า เขียดกำลังจับมันมวนครับแต่ก็ถือว่าเผิดอยู่ คันบ่เผิดนี่ มีซ้ำได้ครับ ก็บ่ได้ซ้ำกันเลยครับ
เนาะ มึง เสียงคำรามมาไก่นะ
เสียง คุณรับเหมาใหญ่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเป็นกระยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม การรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ก็ถือว่าหมันอยู่ฝนบ่ไหล ฝนไหลยังหมันอยู่ครับนี่
ได้หลายแห่งเลยเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะ